สวัสดีครับ กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอเรื่องการดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นรถไฟฟ้า อุปกรณ์ที่จำเป็นและราคาครับ วิชาไฟฟ้าเบื้องต้น อาจารย์ผู้สอนอาจารย์มานะ วิชางามครับ รายชื่อสมาชิก 1 นาย Ratthanan สลางสิงห์ 2 นายมังกรทอง ทูลพุทธา 3 นาย Ratthanan วรกฏ 4 นายปวีณ กางกันยา 5 นางสาวเพ็ญวดี ไชยรงค์ 6 นายธีรพงศ์ คัดเค้า 7 นายวัชรพงษ์ เกียนนอก คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกล วิชาเอกยานยนต์ไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น เข้าเนื้อหาเลยนะครับ สำหรับการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟฟ้า เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงยานพาหนะของตนเองให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และรวมถึงการลดต้นทุนการใช้งานระยะยาว เช่น ค่าน้ำมันเป็นต้นครับ การเตรียมความพร้อมก่อนการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟฟ้า 1. ศึกษากฎหมาย โดยตรวจสอบว่าการดัดแปลงยานพาหนะในประเทศหรือพื้นที่ของคุณมีข้อกำหนดอย่างไรบ้าง เช่น การขออนุญาตใช้งาน การจดทะเบียนใหม่ 2. การเลือกมอเตอร์ไซค์ โดยควรเลือกมอเตอร์ไซค์ที่มีโครงสร้างแข็งแรง และมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการติดตั้งแบตเตอรี่และอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ เมื่อเราเลือกรถมอเตอร์ไซค์สำหรับที่จะใช้ดัดแปลงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้ว ต่อไปเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟฟ้า ดังต่อไปนี้ 1. มอเตอร์ไฟฟ้า ควรเลือกมอเตอร์ที่เหมาะสมกับกำลังและขนาดของรถ 2. แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่นิยมใช้คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต เนื่องจากทนทานและมีน้ำหนักเบา 3. คอนโทรลเลอร์สำหรับควบคุมกำลังไฟฟ้าที่จะส่งไปยังมอเตอร์ไฟฟ้า 4. อุปกรณ์ชาร์จไฟ เลือกให้เหมาะสมกับชนิดของแบตเตอรี่ 5. สายไฟและชุดเชื่อมต่อ ใช้สายไฟที่มีคุณภาพและรองรับกำลังไฟฟ้าที่ใช้งานครับ เมื่อได้อุปกรณ์สำหรับการแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟฟ้าแล้ว ขั้นตอนในการแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟฟ้า มีขั้นตอนดังนี้ 1. ถอดเครื่องยนต์เดิมออก โดยถอดเครื่องยนต์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำมัน เช่น ถังน้ำมันและระบบไอเสีย 2. ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า โดยทั่วไปจะติดตั้งในตำแหน่งที่เคยเป็นเครื่องยนต์เดิม และยึดให้แน่นด้วยโครงสร้างรองรับ 3. ติดตั้งแบตเตอรี่ เลือกตำแหน่ง เช่น ใต้เบาะ หรือตำแหน่งถังน้ำมันเดิม ยึดให้แน่น เชื่อมต่อสายไฟให้ถูกต้อง 4. ติดตั้งคอนโทรลเลอร์ในตำแหน่งที่ปลอดภัย ระบายความร้อนได้ดี ต่อกับมอเตอร์และแบตเตอรี่ 5. ตรวจสอบระบบไฟฟ้า โดยตรวจสอบการเชื่อมต่อสายไฟ การติดตั้งสวิตช์ควบคุมและอุปกรณ์เสริมให้ถูกต้องและปลอดภัย 6. ทดลองใช้งาน โดยทดลองขับขี่เพื่อทดสอบระบบไฟฟ้า ความเร็ว และระยะทางที่เหมาะสม เพื่อปรับแต่งระบบให้เหมาะสม และนี่คือไดอะแกรมการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าของมอเตอร์ไฟฟ้า มีขั้นตอนดังรูปภาพตัวอย่างครับ
ต่อไปก็มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆกันนะครับ อย่างแรกก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า การเลือกมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นส่วนสำคัญในการดัดแปลง หรือสร้างรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เนื่องจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหัวใจหลักที่กำหนดประสิทธิภาพ ความเร็ว และแรงบิดของรถ ประเภทของมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับมอเตอร์ไซค์ อย่างแรกมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบไม่มีแปรงถ่าน ข้อดี ประสิทธิภาพสูง มีแรงบิดสูงในช่วงเริ่มต้น ทนทานและไม่ต้องบำรุงรักษามาก ราคาสูงกว่ามอเตอร์แบบมีแปรงถ่าน ต้องใช้คอนโทรลเลอร์ที่ซับซ้อน 2. มอเตอร์กระแสตรงแบบมีแปรงถ่าน ข้อดี ราคาถูก ระบบง่ายต่อการติดตั้งและควบคุม ข้อเสีย ประสิทธิภาพต่ำกว่าแบบแรกคือ BLDC ต้องเปลี่ยนแปลงถ่านเมื่อใช้งานไปนานๆ อายุการใช้งานสั้น 3. มอเตอร์กระแสสลับแบบเหนี่ยวนำ ข้อดี ทนทานและไม่ต้องการการบำรุงรักษามาก สามารถสร้างแรงบิดสูงได้ ข้อเสีย ระบบควบคุมซับซ้อนกว่า DC มอเตอร์ ใช้พลังงานมากกว่าเมื่อเทียบกับ BLDC ในบางกรณี 4. มอเตอร์แม่เหล็กถาวร หรือ PMSM ข้อดี ประสิทธิภาพสูงกว่ามอเตอร์ประเภทอื่น แรงบิดสูง ใช้ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม ข้อเสีย ราคาสูง
มอเตอร์ไฟฟ้า ปัจจัยสำคัญในการเลือกมอเตอร์ไฟฟ้า 1. กำลังไฟฟ้า กำหนดเป็นวัตต์หรือกิโลวัตต์ เช่น 1 กิโลวัตต์ 3 กิโลวัตต์ หรือ 5 กิโลวัตต์ มอเตอร์ที่มีกำลังสูงจะทำให้มอเตอร์ไฟฟ้าวิ่งได้เร็วขึ้น และรองรับการขับขึ้นทางลาดชันได้ดี ตัวเลือกทั่วไป 1 กิโลวัตต์ถึง 2 กิโลวัตต์สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ความเร็วสูงสุดประมาณ 40 กิโลเมตรถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3 กิโลวัตต์ถึง 5 กิโลวัตต์สำหรับรถมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดกลาง ความเร็วสูงสุดประมาณ 70 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 7 กิโลวัตต์หรือความสูงกว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ต้องการสมรรถนะสูง ความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. แรงบิด มอเตอร์ที่มีแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการออกตัวเร็ว และการขับเคลื่อนขึ้นเนิน 3. แรงดันไฟฟ้า ต้องเลือกให้เหมาะสมสำหรับแบตเตอรี่ เช่น 48 โวลต์ 60 โวลต์ หรือ 72 โวลต์ แรงดันสูงจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความเร็ว แต่ต้องให้อุปกรณ์ควบคุมแรงดันที่เหมาะสม 4. ประสิทธิภาพ มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงจะช่วยประหยัดและพลังงาน และเพิ่มระยะทางต่อการชาร์จ 5. ขนาดและน้ำหนัก ควรเลือกมอเตอร์ที่มีขนาดและน้ำหนักเหมาะสมกับโครงสร้างของมอเตอร์ไซค์ครับ การติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า ฮับมอเตอร์ติดตั้งที่ล้อหลังหรือล้อหน้า ไม่ต้องใช้โซ่หรือสายพาน เหมาะสำหรับการติดตั้งง่ายและดูแลรักษาน้อย 2. มอเตอร์กลางติดตั้งในตำแหน่งกลางของรถ ใช้โซ่หรือสายพานกำลังส่ง เหมาะสำหรับที่ต้องการสมรรถนะสูงและปรับแต่งเกียร์ ราคาโดยประมาณ ปี 2025 มอเตอร์ BLDC ขนาด 1 กิโลวัตต์ถึง 2 กิโลวัตต์ 5,000 ถึง 15,000 บาท มอเตอร์ BLDC ขนาด 3 กิโลวัตต์ถึง 5 กิโลวัตต์ 15,000 บาทถึง 30,000 บาท มอเตอร์ PMSM หรือ AC มอเตอร์ขนาดกิโลวัตต์หรือสูงกว่า 30,000 ถึง 60,000 บาท 2. แบตเตอรี่ลิเธียม แบตเตอรี่ลิเธียมเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า เนื่องจากมีคุณสมบัติที่เหมาะสม เช่น น้ำหนักเบา ความจุพลังงานสูง อายุการใช้งานยาวนาน และประสิทธิภาพดีเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ชนิดอื่น เช่น แบตเตอรี่ตะกั่วหรือกรด ประเภทของแบตเตอรี่ลิเธียมสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า 1. แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ข้อดี น้ำหนักเบา ความหนาแน่นพลังงานสูง ข้อเสีย ราคาค่อนข้างสูง และอาจเกิดความร้อนสูงหากใช้เกินพิกัด 2. แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ข้อดี มีความปลอดภัยสูงกว่าลิเธียมไอออน ทนต่ออุณหภูมิสูง อายุการใช้งานยาวนาน รอบการชาร์จประมาณ 2,000 ถึง 3,000 รอบ ข้อเสีย มีความหนาแน่นพลังงานต่ำกว่าลิเธียมไอออนเล็กน้อย 3. แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ข้อดี น้ำหนักเบา และออกแบบให้มีรูปทรงที่ยืดหยุ่นได้ ปล่อยพลังงานสูงในช่วงเวลาสั้นๆ ได้ดี ข้อเสีย อ่อนไหวต่อความร้อนและแรงกระแทก
ข้อควรพิจารณาในการเลือกแบตเตอรี่ 1. ความจุไฟฟ้า วัดเป็นแอมแปร์ชั่วโมง หรือวัดเป็นวัตต์ชั่วโมง ยิ่งมีความจุมากระยะทางในการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งจะยิ่งไกล 2. แรงดันไฟฟ้า ต้องเลือกแรงดันให้เหมาะสมกับระบบของมอเตอร์มอไซค์ เช่น 48 โวลต์ หรือ 60 โวลต์ หรือ 72 โวลต์ 3. อัตราการคายประจุ เลือกแบตเตอรี่ที่รองรับการคายประจุที่เหมาะสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าของคุณ 4. ขนาดและน้ำหนัก ควรเลือกแบตเตอรี่ที่เหมาะสมกับพื้นที่ติดตั้งในมอเตอร์ไซค์ 5. ราคาและคุณภาพ เปรียบเทียบระหว่างยี่ห้อที่มีชื่อเสียงและคุณภาพที่คุ้มค่ากับราคา 6. การประกัน ควรเลือกแบตเตอรี่ที่มีการประกันจากผู้ผลิตหรือผู้จำหน่าย ข้อควรระวังในการใช้งาน อย่าให้แบตเตอรี่หมดเกลี้ยง ชาร์จด้วยเครื่องชาร์จที่เหมาะสมและรองรับแรงดันของแบตเตอรี่ หลีกเลี่ยงการเก็บแบตเตอรี่ที่ร้อนจัดหรือเย็นจัด ตรวจสอบระบบ BMS ให้ทำงานได้ปกติ ราคาโดยประมาณ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ราคา 10,000 ถึง 30,000 บาท ขึ้นอยู่กับความจุ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ราคา 15,000 ถึง 50,000 บาท ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและความจุ ต่อไปอุปกรณ์ที่ 3 คอนโทรลเลอร์ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า มีหน้าที่ควบคุมการกระจายไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไปยังมอเตอร์ไฟฟ้า รวมถึงจัดการควบคุมความเร็วและแรงบิดตามคำสั่งจากผู้ขับขี่ การเลือกคอนโทรลเลอร์ที่เหมาะสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ และลดความเสี่ยงต่ออุปกรณ์อื่นๆ หน้าที่หลักของคอนโทรลเลอร์ 1. ควบคุมแรงดันและกระแสไฟฟ้า จัดการให้มอเตอร์ทำงานได้ระดับที่เหมาะสม 2. ปรับความเร็ว ควบคุมความเร็วตามการบิดคันเร่ง 3. จัดการเบรกไฟฟ้า เปลี่ยนพลังงานจากเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้ากลับไปยังแบตเตอรี่ 4. ป้องกันระบบเช่น การป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร การโอเวอร์โหลด และการป้องกันความร้อนสูงเกิน 5. รองรับโหมดการขับขี่ เช่น โหมดประหยัดพลังงาน หรือโหมดสมรรถนะสูง
ประเภทของคอนโทรลเลอร์ 1. คอนโทรลเลอร์แบบไซน์เวฟ ข้อดี การทำงานเงียบ ให้แรงบิดราบรื่น ประหยัดพลังงานมากกว่า ข้อเสีย ราคาสูงกว่าคอนโทรลเลอร์แบบสแควร์เวฟ 2. คอนโทรลเลอร์แบบสแควร์เวฟ ข้อดี ราคาไม่แพง โครงสร้างเรียบง่าย ข้อเสีย มีเสียงการทำงานของมอเตอร์ดัง ประสิทธิภาพการใช้งานต่ำกว่าสแควร์เวฟ 3. คอนโทรลเลอร์แบบ FOC ข้อดี ควบคุมแรงบิดได้แม่นยำ ประสิทธิภาพสูงและเหมาะกับมอเตอร์ระดับพรีเมียม เช่น PMSM ข้อเสีย ราคาสูง และการตั้งค่าซับซ้อน วิธีเลือกคอนโทรลเลอร์สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 1. แรงดันไฟฟ้า ควรตรงกับแบตเตอรี่มอเตอร์ เช่น 48 โวลต์ 60 โวลต์ หรือ 72 โวลต์ 2. กระแสไฟฟ้าสูงสุด ต้องรองรับกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่มอเตอร์ต้องการ เช่น 50 แอมแปร์ 100 แอมแปร์ 3. กำลังของมอเตอร์ เลือกคอนโทรลเลอร์แบบที่รองรับกำลังวัตต์ของมอเตอร์ เช่น 1 กิโลวัตต์ 3 กิโลวัตต์ 5 กิโลวัตต์ 4. ประเภทของมอเตอร์ คอนโทรลเลอร์แบบต้องรองรับมอเตอร์ที่คุณใช้งาน เช่น BLDC PMSM หรือ AC มอเตอร์ 5. ฟีเจอร์เพิ่มเติม ฟีเจอร์เพิ่มเติมระยะทางการขับขี่ บลูทูธ Wi-Fi เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันสำหรับการตั้งค่า โหมดการขับขี่เพื่อการใช้งานที่ยืดหยุ่น ข้อควรระวังในการติดตั้งคอนโทรลเลอร์ 1. ตรวจสอบเชื่อมต่อสายไฟ ต่อสายไฟให้ถูกต้องตามคู่มือเพื่อป้องกันความเสียหาย 2. ระบายความร้อน ติดตั้งคอนโทรลเลอร์ในตำแหน่งที่สามารถระบายความร้อนได้ดี เช่น มีช่องอากาศหรือฮีทซิงค์ 3. การตั้งค่า หากคอนโทรลเลอร์มีซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันสำหรับตั้งค่า ควรปรับให้เหมาะสมกับมอเตอร์และแบตเตอรี่ 4. ตรวจสอบระบบก่อนใช้งาน ทดลองขับเพื่อดูว่าระบบทำงานได้ตามปกติหรือไม่ ราคาโดยประมาณ ปี 2025 คอนโทรลเลอร์สำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก 1 กิโลวัตต์ถึง 2 กิโลวัตต์ ราคาที่ 3,000 ถึง 7,000 บาท คอนโทรลเลอร์สำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดกลาง 3 กิโลวัตต์ถึง 5 กิโลวัตต์ ราคาที่ 6,000 ถึง 15,000 บาท คอนโทรลเลอร์สำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดสมรรถนะสูง 7 กิโลวัตต์หรือมากกว่า ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 30,000 บาท
อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 อุปกรณ์ชาร์จ อุปกรณ์ชาร์จสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเติมพลังงานให้แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า การเลือกอุปกรณ์ชาร์จที่เหมาะสม และมีคุณภาพช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดเวลาชาร์จ และยืดหยุ่นอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ หน้าที่ของอุปกรณ์ชาร์จ 1. ปรับแรงดันและกระแสไฟฟ้าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ เช่น 48 โวลต์ 60 โวลต์ หรือ 72 โวลต์ 2. การป้องกันการชาร์จเกิน ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เกิดความเสียหาย 3. ควบคุมอุณหภูมิเพื่อป้องกันความร้อนสะสมระหว่างชาร์จ 4. หยุดการชาร์จอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่เต็ม ประเภทของอุปกรณ์ชาร์จ 1. เครื่องชาร์จทั่วไป ให้กระแสไฟฟ้าคงที่ และแรงดันไฟฟ้าคงที่ เหมาะสมสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ต้องการความเร็วสูง ข้อดีราคาถูก ใช้งานง่าย ข้อเสียใช้เวลาชาร์จนานประมาณ 4-6 ชั่วโมง 2. เครื่องชาร์จเร็ว Fast Charge กระแสไฟฟ้าสูงขึ้นเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็ว เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการลดเวลาชาร์จ ข้อดีชาร์จได้เร็วขึ้นประมาณ 1-3 ชั่วโมง ข้อเสียราคาสูงกว่า และอาจจะลดอายุใช้งานของแบตเตอรี่หากใช้บ่อยเกินไป 3. เครื่องชาร์จแบบพกพา ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา พกสะดวก ข้อดีใช้งานง่าย เหมาะสำหรับการพกพา ข้อเสียกำลังไฟต่ำ ชาร์จได้ช้ากว่าเครื่องชาร์จทั่วไป 4. เครื่องชาร์จอัจฉริยะ มีระบบตรวจสอบ และปรับกระแสไฟฟ้าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ รองรับฟีเจอร์พิเศษ เช่น หยุดการชาร์จอัตโนมัติ การชาร์จเป็นช่วงๆ เพื่อถนอมแบตเตอรี่ ข้อดี ช่วยยืดหยุ่นอายุแบตเตอรี่และปลอดภัย ข้อเสีย ราคาสูงกว่าเครื่องชาร์จทั่วไป
สำหรับอุปกรณ์ในการชาร์จ ในการเลือกอุปกรณ์ในการชาร์จที่เหมาะสม 1. แรงดันไฟฟ้า ต้องเลือกให้ตรงกับแรงดันของแบตเตอรี่ เช่น แบตเตอรี่ 48 โวลต์ ควรใช้เครื่องชาร์จ 48 โวลต์เหมือนกัน 2. กระแสไฟฟ้า ควรเลือกใช้กระแสไฟฟ้าให้เหมาะสมกับความจุของแบตเตอรี่ เช่น แบตเตอรี่ที่มีความจุ 20 แอมแปร์ ควรเลือกใช้เครื่องชาร์จที่มีกระแสไฟ 5 แอมแปร์ เพื่อให้ชาร์จเสร็จภายใน 4 ชั่วโมงได้ 3. ประเภทของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ใช้เครื่องชาร์จเฉพาะที่รองรับการจัดการแรงดันได้อย่างเหมาะสม แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตใช้เครื่องชาร์จที่รองรับแรงดันสูงกว่าเล็กน้อย แบตเตอรี่ตะกั่วและกรดใช้เครื่องชาร์จทั่วไปที่เหมาะสำหรับกับแบตเตอรี่ประเภทนี้ 4. ระบบป้องกัน เลือกเครื่องชาร์จที่มีฟีเจอร์ป้องกัน เช่น การชาร์จเกิน ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรเพื่อป้องกันความร้อนสูง 5. ขนาดและน้ำหนัก จะต้องการพกพาไปไหนมาไหน ควรเลือกเครื่องชาร์จขนาดเล็กและน้ำหนักเบา พกพาง่ายสะดวก ราคาของอุปกรณ์ชาร์จโดยประมาณสำหรับปี 2025 ก็จะมีดังนี้ เครื่องชาร์จทั่วไป 1,000 บาทถึง 3,000 บาท เครื่องชาร์จเร็ว 3,000 บาทถึง 7,000 บาท เครื่องชาร์จอัจฉริยะ 5,000 ถึง 15,000 บาท เครื่องชาร์จแบบพกพา 2,000 ถึง 5,000 บาท จากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้น ค่าใช้จ่ายโดยประมาณทั้งหมดสำหรับการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟฟ้าจะประกอบไปด้วย มอเตอร์ไฟฟ้า 5,000 ถึง 20,000 บาท ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ แบตเตอรี่ 10,000 ถึง 30,000 บาท ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ คอนโทรลเลอร์ 2,000 ถึง 10,000 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 2,000 ถึง 5,000 บาท รวมถึงสายไฟและอุปกรณ์ยึด ค่าใช้จ่ายในการดัดแปลงรวมประมาณ 19,000 บาท ถึง 65,000 บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เลือกใช้ สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ